เมื่อเราดู log นะครับ สิ่งที่เราสนใจจะดูคือ manage key zone นะครับ manage key zone ก็เริ่มนะครับ เราจะเห็นว่ามี log เกิดขึ้นนะครับ เพื่อจะใช้งาน key ในการ copy ส่วนการใช้งานต่อจากนี้ไปนะครับ ส่วนการใช้งานต่อจากนี้ไป ให้เรา copy นะครับ ให้เรา copy ค่า etc named conf ค่านี้นะครับ ค่าที่เราเพิ่งเติมเมื่อกี้ครับ ทั้งหมดนี้ copy นะครับขอโทษครับ copy มานะฮะ แล้วไปใส่ไว้ในเครื่อง slave เอาไปใส่ไว้ในเครื่อง slave นะครับ vi etc named conf ให้เรา copy มาแล้วก็เอามาใส่ไว้นะครับ ตรงนี้ครับ เราไป copy ใหม่นะครับ เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมครับ เมื่อเรา copy เราก็เดี๋ยวจะต้อง restart service ดังนั้นผมจะต้อง tail log ตั้งไว้นะครับ จะได้รู้ว่า error หรือไม่ error นะครับ เราก็ restart service named เราก็ restart service named เราก็จะเห็นว่ามี key manage zone นะครับ key manage zone เพื่อระบุ ดังนั้นต่อจากนี้ไปนะครับ การสื่อสารระหว่าง D N S server ทั้งสองเครื่องนี้ก็จะมีการเข้ารหัสนะครับ เราลองทดสอบ ในส่วนของ name อ่าโทษทีครับ d dic นะครับ f w w w example com enter ดูนะครับ เราก็ยังใช้งานได้ตามปกติ แต่สิ่งที่ต่างไปคือต่อไปนี้การสื่อสารระหว่างกันก็จะมีการเข้ารหัสเพื่อความปลอดภัย เอาละครับสำหรับผู้เรียนนะครับ เมื่อถึงตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตสรุปแบบนี้แล้วกันนะครับว่าขั้นตอนการใช้งาน D N S Server ที่เราทำมาทั้งหมดที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ทำให้เป็น caching server นะครับทำเป็นโซน master slave แล้วสุดท้ายคือการใช้งาน key นี่ก็เป็นการติดตั้ง D N S Server ในการที่ใช้งานจริงในในองค์กรนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า จะได้ประโยชน์แล้วก็ผู้เรียนคงจะต้องทบทวนความรู้และศึกษาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น ในบทต่อไปเราจะได้เรียนรู้ ขั้นตอนการติดตั้งเว็บเซิร์ฟเวอร์เพื่อจะใช้งานเว็บไซต์ เดี๋ยวพบกันนะครับ